วิทโยไทยปริเวนะ ที่มีอายุร่วมหนึ่งร้อยห้าสิบปีแห่งนี้ ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อสอนความรู้ทางพุทธศาสนา และวัฒนธรรมของศรีลังกา แก่พระสงฆ์และพุทธศาสนิกชนอย่างเข้มข้น ยิ่งสร้างความนิยมในพุทธศาสนาและวัฒนธรรมของชาติกลับคืนมามากขึ้นเท่าไหร่ ก็ยิ่งสร้างความแข็งแกร่งให้แก่ศรีลังกาเพิ่มเป็นเงาตามตัว เพราะสำหรับพวกเขาพุทธนิยมกับชาตินิยมคือสิ่งเดียวกัน อาจกล่าวได้ว่าศรีลังกากู้ชาติโดยการย้อนกลับไปศึกษาพระศาสนา มีวิทยาลัยสงฆ์อย่างโรงเรียนในวัด เป็นแหล่งผลิตอาวุธทางปัญญา การใช้ความเคลื่อนไหวทางศาสนาแทนการเคลื่อนไหวทางการเมือง จึงเป็นการกู้ชาติโดยสันติ ที่ผู้ปกครองอย่างอังกฤษไม่อาจขัดขวาง เพราะอังกฤษไม่สามารถปิดกั้นเสรีภาพในการศึกษาพุทธศาสนา เช่นเดียวกับไม่ปิดกั้นการเผยแผ่ศาสนาอื่นๆในศรีลังกา วิถีชีวิตของพระสงฆ์ศรีลังกานั้นไม่ได้บวชเรียนเพื่อสืบพระศาสนาแต่เพียงอย่างเดียว ยังทำงานหลายบทบาทเพื่อช่วยสังคม และบ้านเมืองมาทุกยุคสมัย โดยใช้ปัญญา ความรู้เป็นเครื่องนำทางชีวิต แก้ไขปัญหาด้วยปัญญา ไม่ใช่ด้วยการพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เครื่องรางของขลัง สำหรับสถาบันสงฆ์ในศรีลังกา การศึกษาถือเป็นเรื่องสำคัญ เป็นจุดเริ่มของหนทางดับทุกข์ทั้งมวล ที่กรุงโคลัมโบ เมืองหลวงของประเทศศรีลังกา ท่ามกลางสังคมเมืองใหญ่ที่คับคั่งไปด้วยผู้คน ยังมีเด็กเล็กๆอีกมากมายที่กำลังลำบาก กำพร้า และยากจน หากการศึกษาจะช่วยให้พวกเขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น พระอาจารย์สุกาศอนันดาเถโร เลือกที่จะอุทิศตนเพื่อช่วยเหลือสังคมให้มากขึ้น มูลนิธิแห่งนี้จึงเป็นเสมือนโรงเรียนประจำสำหรับเด็กๆ
From nineteen sixty-six, I became a little Buddhist monk. Then from nineteen sixty-seven, I came to the Colombo city of uh, Gangarama Temple. I learned at the Gangarama Temple. From nineteen seventy, I start uh, social services. I think uh, what I must do. සියලු සත්වයෝ නිදුක් වෙත්වා, නිරෝගී වෙත්වා.
การฝึกฝนให้จิตใจของเด็กมีสมาธิแน่วแน่ มีหลักธรรมคำสอนของพระองค์เป็นเครื่องชี้นำทาง เป็นหัวใจสำคัญที่พระอาจารย์สุกาศอนันดาเถโรเน้นย้ำเสมอ
සමිජ්ජතු ආයුර ආරෝග්‍ය සම්පත්ති සග්ග සම්පත්ති මේවච අතෝ නිබ්බාන සම්පත්ති විනාතේ සමිජ්ජතු. As a Buddhist monk, I think according to Lord Buddha's words, we are monks in Sri Lanka, but we think our ourselves what to do. I think our main point is Nibbana. We are blessing and pirith chanting, lot of work we are doing according to Buddhism. The other side is we must work to the nation, Sri Lankan nation, Sri Lankan societies, uh, elders people and young people.
แม้ศรีลังกาจะเคยมีความขัดแย้งด้านศาสนา จนสร้างความแตกแยกระหว่างคนในชาติอย่างรุนแรง ระหว่างชาวสิงหลซึ่งเป็นชาวพุทธประชากรส่วนใหญ่ของประเทศ กับชาวทมิฬซึ่งนับถือศาสนาฮินดู สถาบันสงฆ์ของศรีลังกา พยายามลดกระแสความขัดแย้งด้วยสันติธรรม ลดอัตราด้วยการประนีประนอม โดยใช้วันวิสาขบูชาเป็นสื่อกลางจากเดิมที่เคยเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาสำหรับชาวพุทธโดยเฉพาะ เทศกาลวิสาขะในศรีลังกาได้ถูกปรับสาระของงานให้เอื้อประโยชน์สำหรับคนทั้งประเทศ ในวันวิสาขบูชาที่นี่จึงมีทั้งส่วนที่เป็นพิธีกรรมทางพุทธศาสนาและส่วนกิจกรรมสาธารณะ เมื่อวันวิสาขบูชามาถึง ผู้คนจะหลั่งไหลกันไปกระทำพุทธบูชา ณ สถานที่อันเป็นสัญลักษณ์แทนองค์พระพุทธเจ้า ทั้งการบูชาต้นโพ สัญลักษณ์แห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า การสวดมนต์สรรเสริญพระพุทธคุณในสถานที่สำคัญทางศาสนา โดยเฉพาะเป็นพุทธสถานที่ถูกบันทึกไว้ในคัมภีร์โบราณว่า พระพุทธเจ้าเคยเสด็จมาประทับ เช่นที่วัดกัลยาณีแห่งนี้ กิจกรรมสำคัญที่ครอบครัวชาวพุทธทำร่วมกันเป็นประจำทุกปีคือ สร้างโคมไฟ อาจดูเรียบง่าย แต่เปี่ยมด้วยแรงศรัทธา นี่เป็นโอกาสพิเศษที่สมาชิกทั้งครอบครัวจะมาช่วยกันทำโคมไฟประดับ เพื่อสักการะพระพุทธองค์ และไม่ว่าจะนับถือศาสนาใด ชาวศรีลังกาทุกๆบ้าน ทุกๆสำนักงาน จะร่วมกันทำโคมไฟเพื่อประดับอาคารของตน ท้ายที่สุดแล้ว โคมไฟจากทุกบ้านเรือน ก็เปล่งแสงสว่างไสวไปทั่วทั้งเมือง ราวกับจะประกาศว่าเทศกาลวิสาขบูชาได้เริ่มขึ้นแล้วเสียงดนตรีและบทเพลงเหล่านี้เป็นกิจกรรมหนึ่งของงานเฉลิมฉลองวิสาขบูชา สำหรับผู้เป็นพ่อและแม่แล้ว ไม่มีอะไรน่าภาคภูมิใจไปกว่าได้เห็นลูกหลานมาร่วมแสดงบนเวทีแพนดัล รูปจำลองขนาดใหญ่ที่ชุมชนและองค์กรต่างๆทุ่มทุนสร้างเป็นเวลานาน แรมเดือน แรมปี เพื่อถ่ายทอดเรื่องราวในพุทธประวัติหรือชาดกเป็นการประชันความคิดสร้างสรรค์ ด้วยแสงสีและรูปแบบอย่างงดงามอลังการ แพนดัลในแต่ละปี ดึงดูดให้ผู้คนทุกสารทิศหลั่งไหลมาชื่นชมผลงานด้วยความตื่นตาตื่นใจ แม้ว่าสาระสำคัญของวิสาขาบูชา คือวันแห่งการประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพานขององค์พระศาสดาในพระพุทธศาสนา แต่วันวิสาขะของศรีลังกา ยังถือเป็นวันสำคัญประจำปีของชาติ ทุกๆกิจกรรมรื่นเริงและการแสดง จัดขึ้นเพื่อประชาชนทั้งประเทศได้มาร่วมเฉลิมฉลองความสุข สร้างความปลองดอง เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของคนในชาติ ไม่ว่าเชื้อชาติ ศาสนาใด